มาแล้วครับ เสน่ห์ต้อนรับน้องใหม่นะครับ เสน่ห์จันทน์นากบ้านนะครับ เสน่ห์จันทน์นากบ้าน สวยงามนะครับ มาแล้วมาแล้ว น้องมาสวยมางามมากนะครับ ได้รับ ต้นโต มีลูกด้วยนะครับเนี่ยอ่ามีหน่อมาแล้วเนี่ย สังเกตนะลูกดกเลยเนี่ย ใบสวยนะครับครับสดชื่นมาก ผมเพิ่งมาถึง เพิ่งลงเครื่องมา สวยงามมาก เสน่ห์จันทน์นากบ้าน พันลูกดก สวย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  ใบสวยมากเลยครับ ผมยังไม่ได้เช็ดใบแล้วมามายังไงก็มาอย่างนั้นนะครับ เนี่ยเพิ่งแกะกล่องมาสดสดร้อนๆสวยนะครับ อ่าเป็นไงนะครับ เสน่ห์จันทร์ขอต้อนรับน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ เสน่ห์จันทน์นากนะครับจะได้วางเป็นคู่คู่แล้วแน่เลย ได้วางนี่แล้ว มีเพื่อนน้องใหม่ต้อนรับน้องใหม่พี่ๆทั้งหลายที่อยู่นี่เต็มเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์ตั้งแต่ดงเสน่ห์จันทร์ มาแล้วนะครับน้องมามาแล้ว ตักที่หนึ่งนะจ๊ะ แค่นี้นะครับ น้องนาค